วันนี้นะ วันนี้เราก็มาเจอกันเช้าวันพฤหัสนะคะ อากาศข้างนอกแบบว่าน่ากลัวมากค่ะ เพราะพายุ หิมะหรือพายุหน้าหนาวกำลังมานะคะ มีทั้งน้ำแข็งสลงสลีดนะคะ ก็ตามคำสัญญานะคะ รูปตอนแต่งงานนะคะ แต่วิดีโอช่วงแต่งงานเดี๋ยวพี่พิมพ์จะตัดต่อมาให้ดูแบบเก๋ๆแล้วกันนะ ขอตัวไปทำวันนี้เรามาเรียกน้ำย่อยด้วยรูปถ่ายก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ไม่ต้องดูหน้าพี่แล้วนะคะ ไปดูหน้าพี่เมื่อตอนแต่งงานแล้วกันนะคะ เมื่อปีวันที่ 28 เมษายน ปี 2007 นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ตอนใส่บาตรตอนเช้านะคะ ไปใส่บาตรที่วัดนะคะ ก็เห็นไหมคะ ใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์ค่ะ จะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนนะคะ แต่ดิฉันไม่ใช่เสื้อแดงค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เห็นไหม ก็จะดูคนไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะไปกันแบบว่าใส่บาตรตอนเช้า สามีก็จะใส่สูทผูกเนคไทสีแดงนะคะ อันนี้สามีก็จะช่วยใส่รองเท้านะคะ นี่ค่ะ เป็นรูปที่หลายๆคนประทับใจรูปนี้ นางก็จะมาช่วยพี่พิมพ์ผูกใส่รองเท้า นี่ค่ะ โอเค นี่ก็เป็นพิธีเช้าที่บ้านนะคะ ก็ ผูกข้อมือ รดน้ำนู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็น คุณป้า นี่ก็เป็นคุณลุงนะคะ ที่เขาแต่งงานกันมานาน เป็นญาติทางคุณพ่อนะคะ อุ๊บ แกเป็นพี่สาวของคุณพ่อค่ะ เสร็จนี้ก็เป็นพิธี นี่ก็เป็นคุณพ่อพี่พีมนะคะ นี่ก็เป็นหม่ามีนะคะ เสร็จต่อมา นี่แม่กำลังให้พร พี่พิมพ์ก็ยิ้มและลื่นเลยเห็นไหม นี่ก็เป็นคุณป้า น้องสาวสุดสวยซูค่ะ กระเทยน้อย โอ๊ย ไม่ใช่น้อยแล้วค่ะ ชีโตแล้วตอนนี้ ค่ะ นี่ก็แต่งตัวกันกรุบกริบกรุบกริบน่ารักค่ะ พิธีที่บ้านตอนเช้าก็มีเฉพาะ นี่ก็เป็นคุณอาที่รักนะคะ ที่พิมพ์รักมากค่ะ ค่ะ นี่ก็ เรื่อยๆไป นี่ก็วิธีการปูที่นอนเนาะ โน่นนี่นั่น นี่ลุงป้าแกก็มาปูให้ สอดเงินใส่เงินไว้ให้ เห็นไหมคะ คุณพ่อ นี่ก็คุณแม่ เห็นไหม ค่ะ แกก็ลงไปนอนบนที่นอน เห็นไหม นี่ก็พี่พีม นี่ก็เห็นนี่ครอบครัวพี่พีมเลยค่ะ มือสั่นนิดๆนะ กล้องแล้วกันนะแล้วพี่พิมพ์จะได้วางแล้วพี่พิมพ์ก็จะได้พูดง่ายๆไปนี่ค่ะ ไม่เอาอ่ะ ดูยากค่ะก็อย่างนี้เปิดไปแล้วกันเนาะง่ายสุดนี่ก็เป็นพิธีส่งตัวเข้าหอโน่นนี่นั่นค่ะ ไม่มีอะไรละ นี่ก็เป็นช่างแต่งหน้าช่างทำผมทีมงานนะคะที่คอยช่วยเหลือเราขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้วขอบคุณญาติๆทุกคนค่ะนี่เพื่อนเจ้าบ่าวค่ะเห็นไหม น้องบีมตอนนี้โตละ ค่ะนี่ก็เป็นงานตอนเย็นเห็นไหมคะนี่ก็เป็นพี่ ติ่งนะคะสาวเชียงใหม่ตอนนี้แกเสียชีวิตไปแล้วนี่เป็นอาราตะเพื่อนจากญี่ปุ่นนะคะนี่ก็เป็นคุณลุงคุณป้าเห็นไหม นี่ก็เป็นครอบครัวทางคุณพ่อ ก็แต่งก็นี่ก็เป็นนี่คุณอาที่รัก พี่พีมสวยไหมคะเมื่อ 7-8 ปีก่อน ค่ะนี่ก็เป็นเพื่อนสาวแล้วก็เสื้อส้มนั้นเป็นญาติกันค่ะญาติพี่พิมเป็นสาวสองทั้งหมด3คนนะคะ 3-4 คน ก็ นี่ค่ะนี่คือเซตกระเทยโน่นนี่นั่นโอ้อย่าเรียกกระเทยเขาเป็นผู้หญิงกับคุณพ่อคุณแม่ เป็นรูปที่สวยงามไปอีกรูปหนึ่ง นี่คือพี่พิมแต่งวันนี้เพื่อนสาวจาก กรุงเทพค่ะแอนทองผสมของเรานั่นเองค่ะแล้วก็นี่นางแมทธิวนะคะ เพื่อนจากอังกฤษค่ะ ก็ พิธีนี้ก็นี่ค่ะนี่ก็เป็นคุณหมอจูนนู่นนี่นั่น มีความสุขค่ะชีวิตการแต่งงานเนาะมันก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะมาทำให้เป็นแบบว่า วิดีโอดีๆสวยๆนะคะ นี่ก็เป็นพิธีกรสาวค่ะคุณครูโบนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น เห็นไหมคะก็เยอะแยะไปหมดค่ะก็เปิดให้ดูเนาะ มานั่งดูการพิธี ก็ถามว่าเหนื่อยไหมคะวันแต่งงานมันใครคะมันก็ต้องเหนื่อยอยู่เนาะตั้งแต่เช้าจนเย็นนี่ก็มีวิธีการแสดงรำจากสถาบันโรงเรียนเก่ามา แสดงโชว์ให้ดูโน่นนี่นั่น ค่ะรูปเยอะมากค่ะก็ ดูกันไปเดี๋ยวไปดูเป็นวิดีโอมันก็สนุกกว่าเนาะ นี่ตอนบนเวทีบน stage ชุดเจ้าสาวอาจดูเต๋อนิดนึงเพราะว่าเป็น pattern ค่ะ ต้องการโชว์รองเท้าอันแสนหวานของพี่พีม <laughs> คุณพ่อกำลังกล่าว นี่รูปนี้ยิ้มเป็นนางงามเลยเห็นไหม หมายเลข7นางสาวพี่เสดชมันเซลนี่ค่ะก็คุยกันโน่นนี่นั่น ตัดเค้กเวิร์นเวอร์ไม่ละเค้กของนาง แขกเหรื่อก็เยอะเอาเรื่องอยู่เนี่ยค่ะดูจากแขกเหรื่อนะคะจัดที่โรงแรมประจำจังหวัดค่ะโยนช่อดอกไม้ น้องสาวสองคนนั้นก็ได้รับค่ะนี่ก็มีลำจากสาวสองมาเห็นไหม มาลำให้ลำสี่ภาค นี่ค่ะเห็นไหมเทรงนี้น้องนุนะคะ นุโตโยต้านี่สวโรสเพื่อนสาว นี่ค่ะสีนางแล้วมีโต้งอยู่ตรงนี้ชุดสีม่วงค่ะ สีนางก็ลำกันสุดชีวิตค่ะ ค่ะนี่ก็หลังจากลำเสร็จเพื่อนๆเก๋ๆว่ากันไปนี่ก็เป็น โต๊ะประธานใหญ่นะคะ นี่เพื่อนจากโรงเรียนสตรีศรีน่านค่ะ พี่จบโรงเรียนสตรีนะคะถ้าพี่เป็นผู้หญิงพี่ก็เลยต้องไปเข้าโรงเรียนนี้ก็ทำงานแบงค์ค่ะแก๊งนี้นะคะ โอเคค่ะก็ไม่มีอะไรละเนาะก็เป็นรูปเดิมๆกลับมาเดี๋ยวเราจะมาดูรูป pre wedding ใช่ไหมคะเขาเรียกว่า pre wedding ใช่ไหมคะอัลบั้มนี้ ดูเผ็ดร้อน นี่ค่ะไปถ่ายที่สวนเลยนะคะตรงนนทบุรีค่ะถ้าใครรู้จักก็จะ รู้นะว่าชื่อสวนอะไรพี่วินจำชื่อไม่ได้ค่ะนี่ก็ เขารีทัชกรุบกริบนะคะทำให้เราดูใสกิ้ง นี่ค่ะ ก็หยอกล้อกันสนุกสนานเป็นชุดเจ้าสาวใครจะรู้คะว่าสาวสองอย่างเราในชีวิตนี้ จะได้ มาถ่ายรูปใส่ชุดแต่งงานอย่างนี้ นี่ค่ะตอนบ่าย 3คุณน้องคิดดูซิว่าชุดนี้ร้อนไหมคะที่เมืองไทย ช่วงเดือน มีนาคมค่ะ ร้อนสุดๆค่ะ สุดพลัง ตอนนี้ก็ 5-6 ปีผ่านไปโอ้รูปนี้สวยใช่ไหมล่ะ ใครจะแคปก็แคปนะคะ นี่ เห็นไหมคะบ่าย 3:15นะคะเวลาที่เราไปถ่ายพรีกันค่ะช่างแต่งหน้าช่างทำผมโดย คุณแขกนะคะตอนนี้ได้ข่าวว่าแกมีสามีอยู่ที่เยอรมนีแล้วก็ดีใจกับแกนะคะ น้องแขกนะคะ แต่งหน้าทำผม ว่องไวเป๊ะเวอร์ค่ะนี่ค่ะมาเรือนไทยนี้ก็ทำให้ทุกคนรู้จักใช่ไหมครับว่าอยู่ตรงไหนของสวนใช่ไหมคะของนนทบุรี ค่ะสมัยนั้นก็ถือว่าเป๊ะเวอร์แล้วค่ะ7 ปีก่อนแต่เดี๋ยวนี้ wedding มันมีให้เลือกเยอะเนาะ ถ้าทำแล้วก็ถ้าแต่งปัจจุบันนี้นะคะถ้ารู้จักจาก Socialcam ก็คงไม่ทิ้งน้องโยโดลยาค่ะจะไปใช้บริการ นี่ค่ะ ชอบรูปนี้ดูอลังนีมากเลยเนาะแบบว่า สวยไหม9 นาทีกว่าแล้วพี่ไม่อยากให้มันเกิน10นี่ก็เป็นในสตูนะคะรูปนี้พี่โปรดที่สุด นี่ค่ะแล้วอีกรูปหนึ่งที่โปรดแป๊บหนึ่งนะ รูปนี้ค่ะที่พี่พิมพ์โปรด นี่ค่ะก็เห็นไหมก็เปิดให้ดูนะคะรูปนี้ก็จะดู รูปนี้ก็สวยค่ะ รูปนี้ก็ดูเหมือนถ่ายนิตยสารเนาะ โอเคค่ะนี่ก็เป็นชุดไทยค่ะบ๊ายบายทุกคนหวังว่าทุกคนคงชอบนะคะบ๊ายบาย